สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ Alphard a สามสิบ นะครับ จอ Android นะครับ สิบ นิ้วนะฮะ Alphard Velfire a สามสิบ นะครับ คันนี้นะครับผม ลูกค้าเลือกเป็นจอกล้องรอบคันนะครับ จอกล้องรอบคันนะครับ จอกล้องรอบคันแรมแปด สองห้าหกนะฮะ ตัวนี้ จอ ทู เค นะครับ ซี พี ยู เป็นเบอร์ เจ็ดแปดหกสอง นะครับ เจ็ดแปดหกสอง นะครับ ใช้งาน YouTube Google Map สมบูรณ์นะฮะ YouTube Google Map สั่งงานเสียงนะครับ สั่งงานเสียงได้ Wi-Fi สี่ G sim carplay Android Auto ได้หมดทุกอย่างนะครับตัวนี้นะฮะครบถ้วนเลยนะครับ สั่งเสียงได้นะครับ สั่งเสียงได้นะฮะโอเคนะครับ Google Map ได้ครบนะฮะติดต่อสอบถามได้นะครับ Alphard เอ สามสิบ พร้อมกล้องรอบคันนะฮะ กล้องหลังกล้องรอบคัน แล้วก็ตัวนี้รูปรถเลือกได้นะครับ สีเลือกได้หมดนะครับ คันนี้สีดำนะฮะ Alphard เอ สามสิบ Velfire เอ สามสิบ นะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ